สวัสดีครับ นี่คือรายการเช้านี้ที่ทำงาน รายการรูปแบบใหม่ของเรา ซึ่งมาในรูปแบบของ Podcast มาทุกวันทุกเช้าวันทำงาน 7:30 นโดยประมาณ โดยวันนี้เราจะมาพบกับประเด็นที่ว่าคน 3 ประเภท ที่ทำงานด้วยยิ่งยิ่งแย่นะครับ ชีวิตที่ต้องมาเจอกับพวก Toxic Employee นะครับนะฮะ ไม่ว่าจะไปที่ไหนนะออฟฟิศไหนนะผมว่าทุกที่มีแน่นอนนะครับ เพราะว่า Toxic Employee หรือ Toxic Person นะที่อยู่ในสังคมในที่ทำงานเนี่ยสามารถทำลายวัฒนธรรมขององค์กรได้นะครับ เขามีงานวิจัยนะครับ จาก สมาคมจัดการการทรัพยากรมนุษย์นะฮะได้อธิบายลักษณะของคนที่เป็น Toxic Employee นะครับหรือพนักงานที่เป็น Toxic เอาไว้นะครับว่ามักจะเป็นคนที่ทำให้บรรยากาศการทำงานดูอึดอัด ไม่น่าอยู่ ขัดขวางประสิทธิภาพในการทำงาน กระทบต่อขวัญและกำลังใจเพื่อนร่วมงาน หรือแม้กระทั่งเป็นผลทำให้ คนในที่ทำงานนั้นๆลาออกได้นะเพราะว่าพวกเขาเนี่ยไปกวนใจคนอื่น มีพฤติกรรมที่มัน ทำลายความรู้สึกไม่จริงใจหรือทำให้คนอื่นอยู่ได้ยากนะครับนั่นเองนะฮะ ก็มี CEO ของบริษัทนะครับเขาบอกว่า เพื่อนร่วมงานเนี่ยอาจจะมองเห็นพฤติกรรมแย่ๆของ Toxic Employee ได้อย่างชัดเจน แต่ บางทีเนี่ย พฤติกรรมแบบนั้นเนี่ยเขาอาจจะไม่รู้ว่ามันส่งผลต่อ องค์กร วัฒนธรรมองค์กร หรือประสิทธิภาพ ในการทำงานมากแค่ไหน หรือกระทบต่อคนหมู่มากแค่ไหนนะครับ อันนี้มันทำให้ผมมานึกถึงเรื่องราวที่เราเจอในที่ทำงานเลย สมมุติว่าเราเป็นเหยื่อโดนเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งซึ่งเป็นรุ่นพี่กลั่นแกล้งเรา toxic ใส่เรา เราแบบ เป็นคนอาจจะ ไม่สามารถรับมือกับพวกนี้ได้ดี เป็นคนคิดมากนิดนึงนะครับเป็นคน โดนแล้วหวั่นไหวง่าย พอเราไปปรึกษาหัวหน้า หัวหน้าก็บอกว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อย คุณคิดมากไปเองอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยซวยแล้วไงเพราะระดับของหัวหน้าระดับของเราเนี่ย ที่เข้าใจหรือสามารถรับมือกับเรื่อง toxic ได้มันไม่เท่ากัน หรือไม่ต้องไปถามหัวหน้าก็ได้เราอาจจะไปปรึกษาเพื่อนร่วมงานหรือพี่ร่วมงานอีกที่ อีกท่านหนึ่งเนี้ย ว่าเรามีปัญหากับพี่คนนี้ ทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะตอบแบบนี้ก็ได้เราคิดมากไปเองเราไม่ควรจะไปสนใจตัดได้ตัดอย่างเงี้ยไอ้พวกนี้มันพูดกันง่ายมันพูดกันง่ายนะครับแต่อย่าลืม ความสามารถในการรับมือของแต่ละคน จิตใจของแต่ละคน มันแข็งแกร่งไม่เท่ากัน เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นปัญหาเพราะทุกคนมองปัญหานี้ กับผลกระทบที่มันจะเกิดขึ้น ไม่เหมือนกัน อย่างที่เขาพูดไงบอกว่าบางคนมองว่าไอ้ toxic คนเนี้ย มันไม่ได้ทำให้งานเสียหายอะไรขนาดนั้นแต่ไอ้ toxic คนเนี้ยมันทำให้น้องบางคน อดตาหลับขับตานอน ดึกดึกดื่นดื่นต้องทำงานดึกดึกดื่นดื่น ต้อง burnout อย่างเงี้ย งานของน้องคนนั้นมีปัญหา มันก็มีปัญหากับองค์กรได้เช่นกันเนี่ยมันคนมองคนละเลนส์มองคนละด้านนะครับนะฮะ อันนี้เราเลยต้องมาทำความเข้าใจกันหน่อยว่า toxic employee เนี่ยส่งผลเสียจริงนะครับ แล้วก็มาดูนะครับทางผู้เชี่ยวชาญนะครับเขาก็บอกว่า toxic วันนี้ที่เอามานำเสนอมี 3 รูปแบบดังต่อไปนี้นะครับ ข้อที่1 toxic ประเภทแรกก็คือพนักงานที่คิดว่าตัวเองเก่งที่สุดนะควรได้รับรางวัล แต่ไม่มีผลงานอะไรเลยไอ้พวกนี้เยอะเหมือนกันนะ ที่องค์กรเรามีบ้างไหมนะครับ หลายๆบริษัทก็จะมีพนักงานประเภทนี้ที่ชอบพูดว่าบอกคนอื่นว่า พวกเขาเองสมควรจะได้เลื่อนขั้นหรือเงินเดือนอยู่เสมอนะครับ แต่ในขณะเดียวกันน่ะ สิ่งที่เขาแสดงออกมาคือจะทำเฉพาะงานที่อยู่ในขอบเขตความรับผิดชอบเท่านั้นก็คือไม่ทำอย่างอื่นอ่ะ ทำของตัวเองอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ แต่อยากโตอยากก้าวหน้าก็พูดไปนะครับแต่จะไม่ทุ่มเท อะไรเลยหรือช่วยเหลือใครเลยจะเน้นในส่วนงานของตัวเองเท่านั้นนะครับ เขาบอกอย่างนี้ครับพนักงานเนี่ยที่เป็น toxic ประเภทนี้นะครับนอกจากพวกเขาจะไม่พัฒนาตัวเองแล้วเนี่ยเขายังชอบข่มคนอื่นด้วย และชอบทำให้ตัวเองดูสูงกว่าเพื่อนร่วมงานคนอื่นๆนะฮะ ซึ่งแบบนี้มันก็ไม่ดีเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาเจอใครที่เป็นรุ่นน้องหรือเจอใครนะครับที่มีอายุงานน้อยกว่าและดันได้รับการเลื่อนตำแหน่งก่อนพวกเขา เขาก็จะ ไม่พอใจอย่างแน่นอนนะครับนะฮะ นี่เนี่ยคือตรงนี้แหละ คือมันเหมือนกับเป็นอาการ toxic แบบที่ไม่ยอมรับ จุดอ่อนของตัวเองนะครับแต่มองคนอื่น ว่าคนอื่นเนี่ยดีสู้ตัวเองไม่ได้แล้วพออย่างเงี้ย เวลาคนอื่น ดันเก่งจริงแล้วได้รับการโปรโมทจริงก็อาจจะหาเหตุ หักล้าง ทำให้ตัวเองดูเป็นเหยื่อไปเป็นเพราะเราไม่ใช่พวกเขาเป็นเพราะเราไม่ได้เด็กนายเป็นเพราะเราไม่ประจบสอพลอเลยไม่เติบโตก้าวหน้าอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ มาดูกันต่อ toxic กลุ่มที่2ก็คือพนักงานที่ชอบสร้างข่าวลือ หรือชอบโยนความผิดให้กับผู้อื่นนะครับ เนี่ยนะฮะเขาบอกงี้นะครับพนักงานแบบนี้เยอะมากเลยเยอะมากจริงแต่อย่าลืมนะครับถ้าคนเราเนี่ยอยากจะเติบโตก้าวหน้า ได้อย่างยั่งยืนนะครับแล้วไปในตำแหน่งที่สูงขึ้น การยอมรับความผิดพลาดของตัวเองเนี่ย ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากเพราะว่ามันเป็นการบ่งบอกความซื่อสัตย์ทั้งกับตัวเองและกับคนรอบข้างด้วยนะครับการยืดอกยอมรับตรงๆเนี่ยผมว่าได้ใจคนมากมายเต็มไปหมดนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไอ้กลุ่มที่เป็น toxic เนี่ย โยนความผิด ปัดความผิดปัดความรับผิดชอบเนี่ย นั่นก็แสดงว่า เขาอาจจะเป็นพวก perfectionist ก็ได้ เขาอาจจะเป็นประเภทคนที่อยากให้ทุกคนมองเขาเป็นคนดีคนเก่ง นะครับ เลยปัดความรับผิดชอบให้คนอื่นไปนั่นเองนะครับนี่มันก็เป็นเรื่องที่แย่มากแล้วถ้าเกิดคนคนนั้นดันเป็นหัวหน้าอีกโอ้โหอาการหนักเลยทีเดียวนะครับ การสร้างข่าวลือนี่ก็หนักแล้วนะครับบางทีเรื่องราวต่างๆมันไม่ใช่เป็นข้อเท็จจริงข่าวลือที่ออกไปเนี่ยมันทำให้ ชีวิตของใครหลายคนในที่ทำงานเนี่ยเดือดร้อนนะครับแล้วก็เสียอกเสียใจได้เช่นกันนะครับ toxic ประเภทที่3นะครับ อันนี้ก็น่ากลัวนะครับ เพราะผลที่ตามมาหนักเช่นกันก็คือพนักงานที่มักจะบอกว่า ได้ กับทุกเรื่องที่เจ้านายต้องการนะครับคือคนพวกนี้ปฏิเสธไม่เป็นมันมี2มิตินะผมว่าคนคนนี้ ที่เป็นประเภทปฏิเสธไม่เป็นเนี่ยน่าสงสารนะครับเพราะว่า ตัวเองเนี่ยอยากให้คนอื่นพอใจ นะครับ ตอบรับทุกอย่างทั้งที่รู้อยู่แก่ใจว่าบางทีมันก็เกินความสามารถบางทีมันก็เป็นไปไม่ได้นะครับคนพวกนี้อาจจะแสวงหาการยอมรับนะครับ ก็มี ความเปราะบางทางใจนะก็เลยรับไป แต่ในทางกลับกันเนี่ยเขากลายเป็น toxic ได้นะครับเพราะว่าการที่เขารับเรื่อยๆรับเรื่อยๆแต่ทำมันออกมาไม่ได้เลยอย่างเงี้ยนะครับมันจะกลายเป็นคนจะมองเขาเนี่ยเป็นจุดอ่อนขององค์กรได้ ใครๆก็ไม่อยากได้คนคนนี้ไปทำงานผมเห็นเยอะเยอะมากนะครับประเภทนี้ในที่ทำงานเนี่ย จนเวลาเรามีโอกาสได้ทำพวก coaching session นะครับหรือว่า mentoring session เนี่ยเราจะได้ยินบ่อยๆเลยว่าจะมีคนอยู่คนหนึ่งที่หลายคนเนี่ยมักจะเอ่ยถึงว่ามีพฤติกรรมที่ ไม่อยากจะร่วมงานด้วยถ้าเลือกได้เขาก็ไม่อยากจะทำงานด้วยเพราะคนคนนี้ชอบเป็นแบบ people pleaser ก็คือ ไม่เคยหรือมีน้อยมากที่รับปากอะไรไปแล้วเนี่ยทำได้ตามนั้นจริงๆส่วนใหญ่ก็จะรับปากรับปากรับปากไปก่อนทั้งที่หลายครั้งเพื่อนร่วมงานก็ดีหรือหัวหน้าก็ถามแล้วถามอีกว่าทำได้จริงหรือเปล่า ทำได้นะอะไรเงี้ยก็ยังบอกว่ามั่นใจรับปากแล้วก็สุดท้ายก็ไม่ได้อยู่ดี แต่คนพวกนี้มีความตั้งใจนะทำงานนะแต่มันทำไม่ได้ทำไม่สำเร็จสักทีเงี้ยแล้วถ้าบอกว่าจะไปหาเรื่องเล่นจะให้ออกหรือว่าจะบีบเนี่ย มันก็ไม่ได้ถึงขนาดแย่จน ไม่มีอะไรออกมาเป็นชิ้นงานเลยนั่นเองเพียงแต่ว่าตอนรับปากมันรับปากดูดีแต่ตอนทำออกมาเนี่ยมันอาจจะได้สัก 70% หรือ 65% ประมาณเนี้ยนี่ก็คือเป็นอีกด้านหนึ่งของการที่คนคนนี้เขาสร้างปัญหาให้กับตัวเองไม่พอนะครับแล้วเขาทำให้ คนในทีมเนี่ย มีปัญหาไปด้วยนะครับ นี่แหละก็เป็น3ประเภทนะที่ทางงานวิจัยนะครับเขาบอกว่าเป็น toxic employee นะครับ ก็สรุปกันอีกทีนะฮะก็จะมีประเภทแรกก็คือ พนักงานที่คิดว่าตัวเองเก่งที่สุด ควรได้รับรางวัลแต่ไม่มีผลงานอะไรโดดเด่น นะครับ ประเภทที่2คือพนักงานที่ชอบสร้างข่าวลือ หรือชอบโยนความผิดให้คนอื่นนะครับ และประเภทสุดท้ายก็คือพนักงานที่ say yes กับทุกอย่างที่เจ้านายต้องการนั่นเองนะครับ ทั้ง3รูปแบบข้างต้นเนี่ยถือเป็นพฤติกรรมที่เสี่ยงจริงๆอาจจะดูไม่ได้เป็นคนเลวร้ายมากนะ ไม่ได้ถอยกักขระอะไรพวกนี้แต่ถือเป็นพฤติกรรมที่เสี่ยง มันส่งผลกระทบต่อ ผลงานประสิทธิภาพในการทำงาน ความก้าวหน้าของทีม ความก้าวหน้าขององค์กรนะครับ หรือแม้มันอาจจะไปทำลาย วัฒนธรรมที่ดีที่องค์กรมีอยู่ก็ได้นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราเป็นหัวหน้า หรือถ้ามีเพื่อนร่วมงานที่เป็นแบบนี้นะครับ ก็ ควรจะต้อง รายงานต่อ คนที่มีอำนาจนะเพื่อช่วยมาจัดการแล้วก็รับผิดชอบหน่อยนะครับ เพราะว่าการที่ปล่อยให้คนทั้ง3แบบนี้ ทำงานแล้วมีทัศนคติ มีมุมมองที่เป็นแบบนี้ต่อไป เดี๋ยวทั้ง3แบบนี้ มันจะเหนี่ยวนำทำให้คนที่เหลือในองค์กร เป็นแบบนี้ เป็นแบบ toxic person แบบพวกเขาไม่ว่าจะแบบใดแบบหนึ่งได้เช่นกันนั่นเองนะครับ สำหรับพวกเรานะครับ พี่ๆน้องๆชาวมนุษย์เงินเดือนพันธุ์ใหม่ สามารถรับฟังรายการเช้านี้ที่ทำงานในรูปแบบของ Podcast กันได้ ทุกช่องทางของ The Practical มนุษย์เงินเดือนพันธุ์ใหม่ วันนี้ผมดร.พีขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
เช้านี้ ที่ทำงาน มุ่งไปข้างหน้าเราไปด้วยกัน ตั้งพลังสร้างสวรรค์ด้วยรอยยิ้มเช้านี้ที่ทำงาน